อยากเริ่มโปรแกรมยกกระชับ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เดี๋ยวหมอแนะนำให้ค่ะ ก่อนอื่นต้องดูปัญหาหลักก่อนนะคะ ว่าปัญหาหลักของเราเกิดจากตรงไหน ถ้าเป็นปัญหาผิวหย่อนคล้อย กรอบหน้าไม่กระชับ อันนี้หมอแนะนำเป็นโปรแกรมในกลุ่มคลื่นอัลตราซาวด์ค่ะ เป็นการยกกระชับตั้งแต่ชั้น SMAS ขึ้นมาเลย ถ้าเป็นในกลุ่มปัญหาแก้มเยอะ เหนียงเยอะ อันนี้หมอแนะนำเป็นเครื่องในกลุ่ม Monopolar อาร์ เอฟ นะคะ เป็นการจัดระเบียบไขมันและสลายไขมันทำให้ผิวกระชับเข้าไปด้วยค่ะ ต่อมาปัญหาผิวริ้วรอยตื้นๆนะคะ อันนี้หมอแนะนำเป็นโปรแกรม Microneedling โปรแกรม Microneedling จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและทำให้ผิวหนังชั้นตื้นกระชับขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าปัญหาผิวหย่อนคล้อยเกิดจากกระดูกใบหน้าที่ทรุด อันนี้หมอแนะนำเป็นโปรแกรมการเติม filler นะคะ เพื่อช่วยในการเติมเต็มและการยกกระชับไปด้วยค่ะ อยากยกกระชับให้ได้ผลจริง ต้องเริ่มจากการประเมินอย่างตรงจุด เข้ามาปรึกษากันได้ที่ Apex นะคะ